เดี๋ยวคุณผู้ชมเช้านี้นะคะ กับธัญญาแล้วก็กาแฟ แก้วโปรดนะคะ เดี๋ยวธัญญาก็ เป็นวันทำงานหนึ่งวันของธัญญานะคะ เดี๋ยวธัญญารอลูกค้าอยู่กับธัญญาก็พาคุณผู้ชมทัวร์ ดูต้นไม้ ใบหญ้าบ้านธัญญานะคะ ใหญ่นะคุณผู้ชม เทียบจากขนาดมือ แต่ว่ายังไม่ค่อยแดง ยังทานไม่ได้นะคะ ให้มันต้องแดงนิดๆดูสิ บางลูกเล็กแต่ว่าแดงนิดๆนี่ แดงนิดๆโอ้ยใหญ่ไหมล่ะ นี่นะคุณผู้ชมมือธัญญานะ อันนี้ก็ยังเก็บไว้อีกหน่อยดีกว่า สุกซ่อน นี่ ดูความดก ติ่งเล็กๆก็มีนะ ด้านนี้แดงแล้วนี่เห็นไหมคุณผู้ชมที่นิ้วชี้นี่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 แดงแล้ว ใกล้แล้วคุณผู้ชม ใกล้จะได้เก็บแล้วค่ะต้นแอปคุณผู้ชมดูจากบ้านธัญญานะ เดิน ตอนแรกกับธัญญาคิดว่าตรงนี้เราน่าจะทำเป็นแบบปลูกผัก อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ทำไปทำมาเนี่ย มันจะต้องปรับดินปรับอะไรก็ เลยไม่ปลูกก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ยค่ะ ธัญญาทำไว้แบบให้มันลงไปง่าย เมื่อก่อนเจ้าจากัวนี่ลงประจำเห็นไหมน่าจะแบบขุดๆไว้แต่นี่ไม่ได้โอ้โหไม่เดินลงมาเนี่ยขุดๆคล้ายๆขั้นบันได กระท่อมน้อยกระท่อมน้อยไหมคะคุณผู้ชมน้อยจริงๆ หลังเล็กนิดเดียวสุดตรงนี้ แล้วก็ดูมะนาวมะนาวนี่หมดรุ่นไปแล้วนะคุณผู้ชมก็จะเหลือ แบบนี้ คุณผู้ชม รุ่นที่ทานได้นี่เหลืออยู่โอ้โหไม่ถึง10ลูกนะคะ เห็นไหม1 2อันนี้อีก2อะโวคาโดนี่ก็ ไม่ค่อยเหลือแล้วค่ะลูก พอเหลือบ้าง เหลือบ้าง เนี่ยก็ชุดใหม่อีกคุณผู้ชม ชุดใหม่ ชุดเก่านี่ไม่เหลือละ น้อย เก็บไปเยอะละ แอบ นอนไปสิไม่ต้องแอบมองหรอกตื่นสายมาก sleep late คนตื่นก่อนหมายังไม่ตื่น นอนอยู่เด้งขึ้นมาเห่าใครมา ยังไม่มีใครมา ฮะ ตะแกรงมุ้งลวด ไหนอะ ไม่มีใครมา พนักงานต้อนรับไหน จะกลัวจะรู้เวลา ลูกค้ามาหรือใครมาได้มีสิ
ใช่ใช่ไหม เล่นของเล่นเขาหรือกระดูกคะ
เขากระดูกจริงค่ะแต่ว่าเขาจะเล่นกระดูก อ๋อ ไม่เจ็บด้วยเวลาทำนะบอกก่อนไม่ต้องกลัวเลย นี่เราเขียน
สวยแล้วค่ะสวยแล้ว
มาแล้วนะแววมาแล้วนะจ๊ะ
แค่เขียนก็รู้ว่าสวย แววมาแล้วค่ะ
น้องออกแบบ
ออกแบบเนาะวาดก่อน
ใช่ เวลานอนเราเขียนแบบหนึ่งพอเวลานั่งแล้วเราต้องปรับอีกนิดนึง
ใส่กลางไง
สวยแล้วเจ็บไหม
ไม่ห่าง ไม่ห่าง
ไม่เจ็บ
เลยค่ะ
ไม่เจ็บ
ไม่ห่างแล้ว
ยิ้มออกแล้วตอนแรกกังวลกลัวปลิง นี่เป็นของแช่แข็งนี่เห็นไหมคุณผู้ชมใบตองก็มีขาย ใบเตยไม่ต้องห่วงใบเตยหาซื้อง่ายมาก แล้วก็ขิงข่าพวกนี้ ก็ส่วนมากธัญญาก็จะต้องมีติดไว้ตลอดไม่ให้ขาด นี่ปลาเค็ม ทอดทีข้างบ้าน5 เหรียญ29ปลาเค็มนะคะเรามาดูปลาสลิดบ้างเนี่ยปลาสลิด2ตัว ไซส์2ตัวปลาสลิด อเมริกาขายเท่าไหร่8 เหรียญ39ก็คือปลากายที่ใช้ทำลูกชิ้นปลากายธัญญาก็จะชอบทานยี่ห้อนี้6 เหรียญค่ะ นี่ขนมจีนลูกชิ้นปลากาย เคเจชอบทานปลาหมึกมาก แต่ว่าแกะยากมากเช่นกันเอาไปดีกว่า อยู่ว่างๆก็แกะปลาหมึกให้เคเจทาน ตาเกษตร ก็มีน้ำพริกเผา ราคาน้ำพริกแกงก็ประมาณนี้นะคะ นี่ แล้วข้างล่างนี่ก็น้ำพริกต่างๆนะมาจากเมืองไทยแม่สี กล่องละเหรียญ69ผู้ชม น้ำพริกแกงเหลืองคือสารพัดน้ำพริกก็ราคาอย่างเงี้ยนะคะ มันกุ้ง ข้าวเหนียว8เหรียญ99เยอะมากก็ประมาณ2เหรียญนะคะ กว่าเหรียญกว่า หลากหลายศูนย์รวมนะคะเดี๋ยวธัญญาจะให้คุณผู้ชมดูน้ำซอสที่ธัญญามักจะใช้ทาน ไทย7เหรียญ9เซนต์ แม่พลอยดูราคา น้ำพริกศรีราชาซอสศรีราชา ซอสศรีราชา นี่อันนี้คือเด็ดไว้กินพวกหมูกระทะก็จะจิ้มอันนี้นะคะคุณผู้ชม เฮลซ์บลูบอยขวดละ6เหรียญกว่า6เหรียญ39สามแม่ครัว 5เหรียญ30เซนต์ นี่พวกซอสฝาเขียวก็3เหรียญ29ซื้อน้ำปลา ซีอิ๊วดำ เห็นไหมคะสารพัดซอสกินบ่อย399น้ำปลาทิพรส ครกนะคะ นี่โอ้ไม่ใช่ครกเท่าไหร่ก็ไม่รู้ไม่มีราคาอ๋อ17เหรียญ18เหรียญค่ะครกกระสากคู่กัน18เหรียญ นี่เท่าไหร่อยากรู้จัง มะเขือเปราะ ก็จะแพ็คแบบเรียงสะอาดอย่างดีทุกอย่างแพ็คหมด ไม่มีการแบบให้แมงวันตอมหรืออะไรแบบนี้ไม่มีนะคะ มีทุกอย่างจริงๆคุณผู้ชม เป็นตลาดที่ธัญญามาบ่อยที่สุดเรียกว่าทุกอาทิตย์นะคะ2เหรียญ69เซนต์ลูกเดือย เราเช็คบิลที่แคชเชียร์แล้วก็กลับบ้านกันค่ะคุณผู้ชมธัญญาได้ของครบหมดแล้วล่ะ ซื้อเบนโตะไปฝากเคเจจ่ายไปนะคะตลาดวันนี้130เหรียญ53เซนต์ นี่นะคะจ่ายตลาดครั้งหนึ่งเนาะ ซื้อนู่นซื้อนี่ก็ประมาณนี้นะคะราคาประมาณนี้ โอเคไปต่อค่ะ next station ธัญญามาแวะตลาดฝรั่งนะเจอของโปรดไอศครีม เหมาเลยเพราะว่าที่อื่นแพงมากคุณผู้ชมตอนนี้ เหมาเลย อันละ3เหรียญนะคะคุณผู้ชมขา จัดไป จัดของเป็นระเบียบเรียบร้อยเช่นกัน ขนมนมเนยนะคะ เยอะมาก ตลาดฝรั่งก็มีข้าวไทยขายนะคะคุณผู้ชมค่ะ ราคาเท่าไหร่ไม่รู้อะ Jasmine Rice 27 เหรียญถูกมากนะคุณผู้ชม ถุงเบ้อเร่อเลยคราวหลังถ้าหมดธัญญาจะมาซื้อที่นี่ ดูโอ้ข้าวหอมมะลิเห็นไหม ของสินค้าไทย ขนม รสชาติที่ชื่นชอบ Flaming Hot โอ้โห รสชาติที่ KJ ชื่นชอบ ถูกอะซื้อฝาก KJ ตลาดนี้ชื่อว่าตลาด Smart and Final นะคะคุณผู้ชมดู โอ้โหขนมเยอะมาก ขนมเยอะจริงๆ3 เหรียญ29 เหรียญ29 เซนต์ ตอนนี้ขึ้นราคา3 ขวด 5 เหรียญนะคะ 3 1 2มีคนถามว่า เป๊ปซี่กับโค้กที่อเมริกาเนี่ยอันไหนขายดีกว่ากัน ธัญญาคิดว่าเป๊ปซี่ขายดีกว่าเพราะว่า เวลาธัญญาจะไปซื้อเป๊ปซี่รสนี้นะคะ ที่ตลาดอื่นเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีของขาดตลาดตลอดแต่โค้กเนี่ยมีตลอดเพราะฉะนั้นธัญญาก็เลยคิดว่า เป๊ปซี่ขายดีกว่านะคะอัดลมอเมริกาคุณผู้ชมจ๋า ก็พอๆกับบ้านเราอะเนาะแต่ที่นี่มันจะมีหลากรสชาตินะคะ ดู สารพัด เดี๋ยวเราไปดูเขาเรียงผักสดนะคะที่ตลาดนี้นะว่าเขาเรียงแบบไหนต่างจากตลาดไทยยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ดูผักตรงนี้ดีกว่า ผักเขาก็จะใส่เป็นช่องๆแบบนี้เห็นไหมตลาดไทยเขาจะแพ็คแล้วก็ปิดหมดแต่ที่นี่เขาจะใส่แล้วก็ให้ลูกค้าเลือกได้นะคะราคาก็บางครั้งก็บางชิ้นแพงกว่าตลาดไทยบางชิ้นถูกกว่านะคะ มากเลย เอาไปดีกว่า เอาตัวเกรียมๆแบบนี้นี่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 ตัวหนึ่ง3 พาว 8 เหรียญถูกอยู่นะธัญญาจะเลือกเอาตัวนี้ไป8 เหรียญ Smart and Final นะคะ กลับบ้านแล้วกลับจริงๆแล้วคุณผู้ชมคราวนี้ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ แบบง่ายๆ ก็จะมีรากผักชี แต่ในเมื่อมันไม่มีราก ผักชีเนี่ยเราก็ใช้มันทั้ง รากทั้งต้นเลย กระเทียม กะเอานะคะ พริกขี้หนูเขียวที่บ้านนี้ก็จะเรียกว่า green sauce นะคะ มะนาว เกลือ น้ำตาล น้ำปลา บีบมะนาวลงไป น้ำตาลทราย ก็ใส่ประมาณ มันก็ต้องออกหวานๆนิดเนาะ น้ำปลา แล้วก็ใส่ทั้งน้ำปลาใส่ทั้งเกลือ เดี๋ยวค่อยชิมเอา เขียวดีไหมคุณผู้ชม เราถึงเรียกกันว่าเขียวซอสนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ กุ้งอบวุ้นเส้นธัญญาก็จะใส่ น้ำมันมะกอกนะคะ ใส่ขิง กุ้งอบวุ้นเส้นธัญญาก็จะต้องใส่รากผักชีด้วย ใส่ลงไป ใส่วุ้นเส้น ใส่กุ้ง ตามด้วยซอส ซอสเราก็จะใส่ เอ๊ะธัญญาเหมือนลืมใส่อะไรเลยอะ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วหวาน ใส่เข้าไป ผงคนอเยอะหน่อย น้ำตาลไม่ต้องใส่ แล้วก็ใส่ ซีอิ๊วขาวนิดนึง น้ำมันงานิดนึง นิดเดียว ต้องใส่น้ำลงไปนิดนึงด้วยนะคะ ธัญญาจะคลุกๆนี้ก่อนนะ แล้วก็จะใส่น้ำลงไปด้วย ลงไปเลยนะคุณผู้ชม ไม่ใช่ เอ้ย ไม่ใช่ ผสมพวกซอสอะไร แล้วก็ใส่ลงไป ในกระทะนะ ผัดไปกับวุ้นเส้น แต่ธัญญาใช้วิธีนี้ เห็ดด้วย ใส่เข้าไปทีเดียวจบ แล้วก็ต้นหอมผักชีนะคะ เอ้ย ต้นหอม ใส่ลงไปเลยจ้า ก็ธัญญายังมีกับข้าวอาหารอีกอย่างหนึ่งนะคะ สำหรับคืนนี้ก็คือ ปลา mahi นะคะ สำหรับ mahi เนาะ ให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยเอาปลาใส่ลงไป ปลานี่ต้องธัญญาขออนุญาตเปิดเครื่องดูดควันนะคะ ต้องรอให้ร้อนก่อนอีกนิดนึง ใส่กระเทียมลงไปด้วย ใส่เนยลงไปนิดนึง มันต้องไม่ไหม้แบบนี้ มันถึงจะน่าทานคุณผู้ชม นี่แหละ นี่ ปลา mahi mahi นะคะ กับบรอกโคลีแล้วก็ กระเทียม พริกไทยเกลือนะคะ โอ้โบย นี่ตัวนี้อร่อยมากเลยอ่ะ
อืม อร่อย
นี่ลูก
ไอเนี่ยเส้นอร่อยมาก
เส้นอะไรไหม
อร่อย
Eat a lot, okay, we have a lot, a lot, a lot. It's hot. Use glove or no? No. Okay. มีความสามารถในการ
Recording.
I didn't record it. อร่อย ชิม so good. ความเรียบร้อยของแบรนดอนนะ ขนาดเปลือกกุ้งยังจัดเลยอะ แผนกเปลือกกุ้งข้าวแล้วก็กุ้งแกะไว้แล้วก็กินทีเดียว ฉลาดเนาะเราไม่ไหวทนไม่ไหวแกะไปกินไปนี่แบบคนนี้แล้วคนนี้โอ้โห โอ้โห เจมกินปลา เละ อร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยมากแบรนดอนอร่อยไหม
อร่อยครับ
มึนมึนมึน
อิ่มครับ
<laughs> อิ่ม
อิ่ม
ก็ตอนนี้เนี่ย 2 ทุ่มก็เลยอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูบรรยากาศของ2 ทุ่มนะคะที่แคลิฟอร์เนีย LA นะคะลอสแองเจลิสนะคะ ว่า2 ทุ่มเนี่ยยังสว่างอยู่ 2 ทุ่ม 7 นาทีตอนนี้นะคุณผู้ชม อยากจะบอกว่าวันนี้เป็นวันที่มีก้อนเมฆเยอะ เดี๋ยวธัญญาจะถ่ายให้ดูในวันที่มีก้อนเมฆน้อยจะสว่างกว่านี้อีกค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ถ้าเป็นเข้าฤดูร้อนจริงๆเนี่ย 2 ทุ่มครึ่งยังไม่มืดเลยนะคะ วันนี้เราก็จากลาคุณผู้ชมด้วยบรรยากาศตอน 2 ทุ่ม 10 นาทีนะคะ ตอนนี้ที่ LA ค่ะ ยังสว่างท้องฟ้าสดใสนะคะ Good night ค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ